สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พันตำรวจตรีวันชัย แสงอ่วม สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านบึง ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนกันจำนวนหลายคัน มีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายราย บนถนนสาย สามหนึ่งสามแปด บ้านบึง คลองกิ่ว ขาเข้าบ้านบึง ตรงข้ามร้านอาหารวอร์มอัพ เขตเทศบาลเมืองบ้านบึง ตำบลบ้านบึง จังหวัดชลบุรี จึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมอาสากู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงบรรทุกหิน ชนท้ายรถที่จอดติดไฟแดงบ้านบึงพัฒนา รวมทั้งหมด ห้า คัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด แปด ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบบาดเจ็บด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลชลบุรี ด้านนายสมยศวิสุวงศ์อายุ ห้าสิบแปด ปี คนขับรถพ่วงยี่ห้อฮีโน่ บรรทุกหินมาเต็มคันรถ ทะเบียนสวนหัว แปดหก ขีด สี่แปดแปดแปด ชลบุรี ทะเบียนสวนหาง แปดห้า ขีด สี่หนึ่งสองสาม ชลบุรี มาจากหัวกุญแจ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เห็นรถจอดติดไฟแดงจึงได้เบรก แต่เบรกไม่อยู่ ทำให้ชนเข้ากับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าอัลติส หมายเลขทะเบียนกไก่งองู สี่สี่สามแปด สิงห์บุรี และไปชนกับรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งต่อเต่า สองสองสามเก้า ระยอง ที่จอดอยู่ด้านหน้า จากนั้นกระเด็นไปชนกับรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียนขอไข่จอจาน ห้าสามสามแปด ชลบุรี และรถยนต์กระบะอีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียนยอยักษ์คอควาย สองห้าเจ็ดแปด ชลบุรี ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายดังกล่าว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบ้านบึงเพิ่มเติม ก่อนจะทำการตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บต่อไป
จากบ้านมาตรงเนี้ยครับ แล้วก็มาติดไฟแดง
อืม
พอติดไฟแดงเอ่อรถมันติดหมดเลยพี่ ผมก็จอดอยู่ดีๆ ก็จู่ๆก็ซัดเลยครับ
คันไหนชนเรา
เออเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ชนผมแล้วผมก็ไปชนรถปิกอัพปิกอัพเขาก็น่าจะชนต่อไปอะครับ
อืม อืม
ครับ แต่รถผมมีแก๊สด้วยไง ผมก็เลยไม่อยากให้คนเข้าไปใกล้เพราะแก๊สมันแตกด้วยตอนเนี้ย
เอารถเก๋งอะนะ
ใช่ครับรถเก๋งติดแก๊สมาครับแก๊สเพิ่งเติมมาเต็มถังครับพี่
อ่า ครับ